สวัสดีค่ะ นุกนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มาอัปเดตรถสวยๆเข้ามาอีกหนึ่งคันนะคะ วันนี้นะคะมาแนะนำเป็นกระบะแคปราคาประหยัดนะคะ กับคันนี้เลย Nissan Navara 2.5e นะคะ เป็นตัว Black Edition King Cab Caliber โฉมปี 2019.20 กับเลขไมล์20,000 กว่าโลเท่านั้นฟังไม่ผิดแน่นอนนะคะ ไมล์20,000 กว่าโล ราคาเพียงแค่ 399,000 บาทเท่านั้น ใครที่รอสีดำอยู่ รีบจัดเลยมาไวไปไวแน่นอนนะคะ สภาพนี้นะคะ ราคานี้เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับตัว Black Edition สีดำนะคะ ลูกค้าสอบถามกันเข้ามาเยอะมากๆนะคะ รอบก่อนใครไม่ทัน จัดคันนี้ได้เลยได้ไมล์น้อยด้วยนะคะ รายละเอียดตัวรถเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะสำหรับตัวออปชันนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ เดิมๆโรงงานมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ โคมไฟไม่มีเหลืองนะคะ กระจังหน้าสีดำเงาแบบนี้ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ชุดแต่งเดิมแท้จากโรงงานของตัว Black Edition เลยนะ รุ่นนี้นะคะ ได้ซุ้มล้อหล่อๆแบบนี้เลย สติกเกอร์ Black Edition มาครบทุกจุดนะคะ มาพร้อมกับแม็กอลลอยนะคะ แม็กเดิมโรงงานสีดำเงาขนาด 18 นิ้วนะคะ แล้วก็ได้ยางปีเดียวกับตัวรถนะ ปี 2019 นะคะ แต่ว่าลูกค้าไม่ต้องกังวลนะในส่วนของยางเดี๋ยวนุกดูแลให้ก่อนส่งมอบนะคะ เดี๋ยวนุกเปลี่ยนให้นะคะ ใครที่สนใจคันนี้ติดต่อหานุกได้เลยนะคะ บอกเลยว่าได้รถสวยเกรด A ไปใช้แน่นอนนะคะ บันไดข้างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ นี่ดูได้เลยนะคะ สติกเกอร์จากโรงงานมาครบนะคะ 2.5 VGS Turbo นะคะ สติกเกอร์ Black Edition มาครบสภาพ clean ๆสวยๆ แบบนี้เลย กระจกข้างปรับไฟฟ้านะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้พร้อม แล้วก็คันนี้ติดฟิล์มมาแล้วรอบคันนะคะ สวยเลยแล้วก็ได้ในส่วนของคิ้วกันสาดด้านบนด้วย กระจกมาเดิมๆทุกบานนะคะ ลูกค้าดูได้เลย โลโก้ที่กระจกมาครบนะคะบ่งบอกได้เลยว่ารถไม่มีการโดนเปลี่ยนกระจกมาอย่างแน่นอนนะคะ คันนี้เป็นระบบ Smart Entry ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านในกัน นี่สำหรับภายในนะคะ เป็นโทนสีดำแบบนี้นะคะ ให้ดูเลขไมล์ก่อนเลย เลขไมล์21,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ รถใช้งานน้อยมากๆ ประวัติดีเช็คศูนย์ได้นะคะ ภายในโทนสีดำแบบนี้เบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสวยๆ เดิมๆ โรงงานไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีช้ำใดๆทั้งสิ้น รถใหม่มากนะคะ ใครได้คันนี้ไปนุกบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะคะ กับราคาก็เบาๆนะคะ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชัน เชื่อมต่อบลูทูธรับสายเข้าออกได้หมดนะคะ มีระบบ cruise control นะคะ ไม่มีช้ำไม่มีสึกหรอ บอกเลยว่าน่าใช้มากๆนะคะ นี่คอนโซลรถใหม่ๆแบบนี้นะคะ แอร์ปรับอนาล็อกนะคะ ฟังวิทยุ FM AM เครื่องเล่น CD ได้หมด มีกล้องถอยในตัวนะคะ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ manual นะคะ นี่ใหม่มาก รถสวยไมล์น้อยนะคะ สำหรับกระบะแคปนะคะมีเบาะรองนั่งมาให้ด้วยแล้วก็คันนี้ได้พรมมาด้วยรอบคันเลย มีแอร์หลังด้วยนะคะ ให้ดูโครงสร้างนิดนึง หัวน็อตนะคะไม่มีแกะไม่มีไขดูได้เลยน็อตไม่มีขยับนะคะ โครงสร้างตัวรถเดิมๆไม่มีดัดแปลงไม่มีเปลี่ยนเครื่องยนต์นะคะไม่มีชนหนักกับสีเปลี่ยนเครื่องจมน้ำตรวจเช็คได้หมดนะคะเพจรถนิสสันจะอยู่ตรงนี้นะคะเลขเครื่องเลขถังตรงโอนได้ 100% แน่นอน นี่ ใครที่เป็น FC นะของตัว Black Edition นะคะคันนี้จัดได้เลยนะคะรถสวยมาก มั่นใจได้เลยมาดูรถจริงไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสติ๊กเกอร์ Black Edition มาครบนะคะ ไฟท้ายอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ไม่มีแตกหักนะคะริ้วรอยไม่มีเลย กันชนท้ายนะคะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์โลโก้ตัวรถมาครบหมดนะคะ มีกล้องถอยอยู่ด้านหลังนะบอกเลยว่าน่าใช้มากๆอันนี้คือ ขนาดสภาพแรกเข้านะคะร่องรอยการใช้งานน้อย ไม่มีการบรรทุกหนักแน่นอนนะลูกค้าดูได้เลย นี่โครงสร้างเดิมๆนะคะ เมคอาร์ตมาครบนะคะ มั่นใจได้เลยได้รถสวยเกรด A ไปใช้แน่นอนนะคะ ใครสนใจแวะมาดูรถจริงได้เลยนะคะ คันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ บอดี้ตัวรถสวยๆแบบนี้ สีเดิมๆโรงงานนะคะ ตัว Black Edition ตอนนี้ลูกค้าถามมาเยอะมากๆนะคะ แล้วก็นิสสันนะคะเป็นรถที่ ต้องบอกเลยว่าสภาพดีนะคะสภาพดีได้ไมล์น้อยราคาประหยัดนะคะลูกค้าท่านไหนที่เน้นนะคะเอาไปใช้งานเน้นออปชั่นเยอะๆนะคะนุกแนะนำเลยนิสสันนาวาร่าตอบโจทย์แน่นอนนะคะ โครงสร้างด้านนี้นะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีไขดูได้เลยนะคะ น็อตไม่มีขยับบอดี้ตัวรถสวยๆแผงประตูอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนี้เลย คันนี้สภาพใหม่มากๆนะคะ ใครที่สนใจรีบตัดสินใจเลยช้าไม่ทันแน่นอนนะสำหรับสภาพนี้นะคะรอบก่อนรีวิวสีดำไปแป๊บเดียวติดจองเลยนะคะลูกค้าโทรเข้ามาเยอะมากนะคะวันนี้เข้ามาเพิ่มอีก1คัน ใครที่รออยู่รีบตัดสินใจนะคะช้าไม่ทันแน่นอนสำหรับไมล์20,000นะคะย้ำเลยนะไมล์แค่ 20,000 กว่าโลนะคะประวัติดีเช็คศูนย์ได้เดี๋ยวพามาดูรายละเอียดเครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยค่ะ มาดูรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะคันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ 2.5 VGS Turbo นะคะ150 แรงม้า เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะเดิมๆโรงงานแบบนี้เลยขนาดรถยังไม่ได้ล้างนะคะยังสภาพนี้นะเดี๋ยวถ้าล้างทำความสะอาดจะสวยกว่านี้เยอะมากๆนะคะการันตีสวยเดิมทุกจุดเครื่องเดิมๆแห้งๆไม่มีเยิ้มแบบนี้เลยไม่มีดัดแปลงไม่มีเปลี่ยนเครื่องยนต์เครื่องเดิมเกียร์เดิมแน่นอนการันตี 1,000,000%นะคะฝากระโปรงเดิมๆน็อตไม่มีแกะดูได้เลยเมคอาร์ตมาครบนะคะ นี่สวยๆน็อตไม่มีขยับนะคะคันหน้าเดิมตรงไม่มีคดงอนะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีไขดูได้เลย ใครดูรถไม่เป็นพาช่างมาดูรถได้นะคะ คันนี้สวยมากเชียร์เลยนะคะ นี่ body ตัวรถสวยเดิมเครื่องเดิมๆระบบ ABS มาครบจุดแต้มสีจากโรงงานลูกค้าดูได้เลยยังเห็นชัดทุกจุดนะคะ สภาพดีมาก นี่ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ น็อตไม่มีแกะไม่มีไขแผงกันความร้อนมาครบไม่มีขาดไม่มียุ่ยสภาพดีมากๆนะคะสติกเกอร์ที่มาจากโรงงานมาครบหมดสติกเกอร์มอก.มาครบนะคะนี่ ฝากระโปรงเดิมแน่นอน บอกเลยว่าคุ้มนะคะย้ำรุ่นกันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้ Nissan Navara 2.5e นะคะ Black Edition King Cab Caliber โฉมปี 2019.20 กับเลขไมล์ 20,000 กว่าโลในราคา 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะรถคันนี้สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เครดิตดีไม่ต้องใช้เงินเลยนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะออกรถวันนี้ขับฟรีไปเลย 90 วันลูกค้าท่านไหนนะคะที่กำลังหารถไว้ใช้งานกลับบ้านช่วงสงกรานต์อยู่นะคะรีบจัดเลยนะคะบอกเลยว่าจัดง่ายอนุมัติไวแน่นอนได้รถทันใช้ช่วงสงกรานต์แน่นอนนะคะใครที่สนใจติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ 098-627-6826 นะคะ 098-627-6826 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะอยากดูตัวรายละเอียดรถเพิ่มเติม rate การผ่อนการจัดไฟแนนซ์นะคะแจ้งกันเข้ามาได้นะคะแล้วก็สุดท้ายนี้ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะกดติดตามไว้ด้วยเดี๋ยวเวลามีรถสวยๆเข้าใหม่นะคะลูกค้าจะได้ไม่พลาดการอัปเดตนะคะวันนี้ฝาก Nissan Navara คันนี้ไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ